หนึ่งศตวรรษกับหนึ่งโรคใหม่ที่ฆ่ามนุษย์โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์โลกเรามีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยมีการเจริญทางนวัตกรรมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและการเจริญเติบโตทางด้านเผ่าพันธุ์สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะอยู่ต่อไปได้คือการ balance ระบบสมบูรณ์นิเวศวิทยาบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าเกินมากไปธรรมชาติก็ออกมาตักเตือนและตำหนิติเตียนบ้างบางครั้งบางโอกาสสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราเองต้องควรสังวรว่าเราจะต้องอยู่คู่กับธรรมชาติอย่างยาวๆเมื่อสามร้อยปีที่ผ่านมาเกิดโรคใหม่โรคหนึ่งที่เรียกว่ากาฬโรคคนไทยเรียกว่าห่าตำตับเกิดขึ้นจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งโดยสิ่งที่เป็นพาหะได้ดีก็คือสัตว์ที่มีฟันหน้าแทะขนาดเล็กเช่นหนูและกระรอก เมื่อสองร้อยปีที่ผ่านมาโรคอหิวาตกโรคที่คนไทยเรียกว่าห่าตำไส้เกิดขึ้นจากชุมชนหนาแน่นและไม่มีน้ำสะอาดเพียงพอไม่มีส้วมไม่มีระบบสุขาภิบาลที่ดีพอทุกคนยังทิ้งขยะเกลื่อนกลาดสิ่งที่เป็นพาหะได้อย่างยอดเยี่ยมคือแมลงวัน และหนึ่งร้อยปีก่อนหน้านี้ที่มีโรคไข้หวัดใหญ่สเปนโรคนี้เกิดขึ้นจากสัตว์สู่คนคนที่ติดเชื้อแล้วจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและไอเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดา แต่ผลมันเองทำให้มนุษย์โลกเนี่ยตายมากกว่าห้าสิบล้านคน และในโลกปัจจุบันที่เราพบเจอกันและกำลังจะเผชิญกับมันก็คือโควิด สิบเก้า หรือที่เรียกว่าห่าตำปอด เกิดขึ้นจากฝุ่นฝอยละอองจากการจามการหายใจการพูดหรือการไอจากคนที่มีเชื้อไปสู่คนที่ไม่มีเชื้อโดยเข้าทางดวงตาจมูกและปากเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเขาจึงให้เราปิดแมสหนาๆแล้วใส่กาดกันหน้าเพื่อป้องกันฝุ่นละอองฝอยนั้นเข้าสู่ร่างกายของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเราต้องรักษาสุขอนามัยของเราอย่างเต็มที่และอย่างรัดกุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเกิดมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วเราก็จะไม่รู้หรอกครับว่าในโลกอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าจะมีโรคห่าอะไรเกิดขึ้นมาอีกเพื่อที่จะซ้ำเติมมนุษย์ทำให้เราอยู่กันอย่างยากลำบาก เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ